ถาม พวกผู้ประกอบการ ร้านค้าต่างๆเขาก็ เออมีความพึงพอใจมีความ ทุกคนพูดว่าดีขึ้นกว่าเดิม ใช่แต่เราก็ต้องรักษากฎระเบียบให้ดีให้เมืองนี้มีความน่าท่องเที่ยว อย่าให้เขารู้สึกว่าเป็นอันตรายหรือว่าถูก รังเกียจ เอาออกแล้วไปถ่ายทีวีนี่ก็แหมทำร้ายจิตใจกันอีกเพราะคนพวกนี้พวก เสียชีวิตด้วยแล้วก็เป็นตัวประกันเป็นอะไรอยู่เขาก็
ค่ะ
แต่เขาไม่ควรมาติดเนี่ยบอกเขาแล้ว
เออทำไมเขาถึงเอามาติดได้อะคะ
เขาเขา expression ของ แต่ก็บอกแล้วถ้าไปติดถ้าติดก็ไปติดในวัดของเขา
อืม
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ท่านทูตก็ทราบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่อย่างเงี้ยเดี๋ยวท่านทูตทราบแล้ว ท่านนายกเนาะท่านนายกเดี๋ยวเดี๋ยวจัดทีมมา ท่านนายกรับปากแล้ว อันนี้เราเราเราคุยท่านนายอำเภอต้องบอกเขาด้วยว่าเอาตรงนี้เรา
ไม่ได้เลยพี่เดียว ไม่ได้เลย
หืม